เร็วทะลุขีดจำกัด ยานอวกาศที่เร็วที่สุดในจักรวาล ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Next Podcast ของคนที่ชอบความเร็วความมัน และเรื่องล้ำๆที่ทะลุขีดจำกัด วันนี้เราจะพาคุณพุ่งทะยานไปกับ ยานอวกาศที่เร็วที่สุดในจักรวาล ลองจินตนาการดูนะถ้าคุณสามารถพุ่งทะลุโลกออกไปด้วยความเร็วที่แม้แต่กระสุนปืนยังเทียบไม่ติด และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง Parker Solar Probe คือยานอวกาศที่เร็วที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา และมันกำลังมุ่งหน้าสู่ดวงอาทิตย์ ด้วยความเร็วระดับหลุดพ้นกฎฟิสิกส์ พร้อมจะไปซิ่งกับมันหรือยัง ไปกันเลย Parker Solar Probe ทะยานด้วยความเร็วสูงสุดถึง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อวินาที แปลว่า ในเวลาแค่หนึ่งวินาที มันสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ห้ารอบ โอเค ลองคิดดูนะเราส่งยานอวกาศพุ่งเข้าไปหาดวงอาทิตย์ อุณหภูมิที่จุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มากกว่าการเผาเหล็กให้หลอมละลาย มันมีเกราะกันความร้อนสุดโหด เคลือบด้วยคาร์บอนคอมโพสิตพิเศษหนา สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรที่ช่วยสะท้อนความร้อนและ มันไม่ได้แค่รอดแต่มันยังเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์กว่าที่ยานใดเคยไปถึงในประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่เร็วแต่มันคือภารกิจฆ่าตัวตายของจริง และนี่คือเรื่องราวของ Parker Solar Probe เครื่องจักรที่เร็วที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างและมันกำลังพิสูจน์ว่าขีดจำกัดของความเร็ว อาจยังไม่ได้ถูกทำลาย คุณคิดว่ามนุษย์จะสร้างอะไรที่เร็วกว่านี้ได้อีก หรือว่าเราจะพัฒนาเทคโนโลยีให้เร็วระดับความเร็วแสงได้จริงๆ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย แล้วอย่าลืมติดตาม The Next Podcast ตอนต่อไป เพราะครั้งหน้า เราจะไปสำรวจยานที่เร็วที่สุดในฝั่งของยานรบไฮเปอร์โซนิก เจอกันใหม่ในตอนหน้า
Next level, next speed.